สวัสดีครับ วันนี้น้องสแตมจะพาไปเที่ยวจังหวัดน่านกันครับ น้องแตมจะไปเที่ยวทั้งหมด3 วัน 4 คืนเลยนะครับ ที่แรกที่น้องแตมแนะนำคีไร่ปางแกะนั่นเองนะครับ เพื่อนๆซื้ออาหารมาให้แกะกินได้นะครับ เราวิ่งไล่จับแกะสนุกมากเลยครับ ส่วนพี่ทำไมกลัวแกะวิ่งหนีแกะเลยครับ ไร่ปางแกะจะอยู่บนเนินเขาอย่าวิ่งเล่นเพนตรงตกเขานะครับ เพื่อนๆสามารถถ่ายรูปกับแกะได้ด้วยนะครับ แกะที่นี่เชื่องมากเลยนะครับ วิ่งจงหมอกแลนแล้วครับ ขอแวะเติมพลังสักหน่อยครับ ที่คาเฟ่เวลแอ้งกี่ม่วง เดี๋ยวน้องแตมจะพาไปชมวิวข้างบนนะครับ ที่นี่เขามีห้องพักด้วยนะครับ แต่คืนนี้น้องแตมจะพักที่หมอกมงดอยบ้านสกากนะครับ ไปดูห้องพักของเรากันครับ ตามน้องแตมมาเลย เป็นวิวหน้าห้องพักนะครับ ไปดูในห้องพักกันครับ เปิดประตูห้องออกมา จะเจอวิวภูเขาแบบนี้เลยครับ บรรยากาศตอนเย็นจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินกลางหน้าบ้านเลยครับ พอพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า อากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วครับ คืนนี้เรากินหมูกระทะกันครับ หมูกระทะ หมูใหญ่หมูกระทะหมูปะหมูกะทิหมูมะ โนวอลี่ เย็กคาวอลี่ กุ๊กไม้น้องแตมขอนอนก่อนครับ แล้วเจอกันตอนเช้าครับ ตื่นเช้ามา เห็นหมอกลอยมาหน้าบ้านเลยครับ สวยมากเลยครับ น้องแตมชอบมาก นี่คือบรรยากาศรอบๆครับ วันที่2ที่เราเดินทางมาเที่ยวน่านน้องแตมจะไปเที่ยวที่ไหนมั่งฝากเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปของน้องแตมด้วยนะครับ ตอนนี้แตมขอเก็บของเตรียมออกเดินทางออกจากม่างบอกมุ้งดอยดอยสกาก่อนนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องแตมด้วยครับ ขอบคุณครับ